สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูการลอกนา ทีมงาน พ.เจริญทรัพย์ครับ ใช้ kobelco SK 200 รุ่น SM หรือว่า YN 15 หรือว่า Generation 10 เป็นรุ่น SM นะครับ แต่ก็ยังเป็น Mark 10 อยู่นะ <laughs> คือรถ SM ก็จะรุ่นรถเฟอร์นิเจอร์ไป แต่ก่อนนี่หกเจ็ดอย่างครับ แต่นี้เหลือเท่าที่รู้นี่มีประมาณสี่ครับนะ หรือว่าเท่าที่เห็นคือสามอย่าง กล้องหลัง ไฟท้าย ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ใช้แมสนะพี่น้อง ใช้แมสว่าฝุ่นเยอะ งานเหมาครับ งานเหมาถมประมาณไร่ก็หนึ่งงาน 2 เม็ดนะครับ วิ่งไปกลับประมาณ 10 กิโล ไป 5 มา 5 จัดให้น้องจัดให้ งานเหมาต้องใส่อย่างนี้แหละ kobelco SK 200 รุ่น SM 21 ตันกับ 600 กิโลกรัมครับ น้ำหนักปฏิบัติการ ใช้เครื่องฮีโน่ในการขับเคลื่อนปั๊ม K7V ครับ JO5E-TG 155 พลังม้าครับ บัตรรบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ความจุของลูกสูบนะครับ กระบอกลูกสูบนี่ความจุ โอ้ ใส่หลายเถอะน้องเอ้ย 5.123 ลิตร เอาไหวไหม โอ้ ไปแล้วครับ อึ๊บ โอ้ อีซูเดก้าตัวนี้นะ เดก้าหรือโรบอคอปนี่ เป็นเดือท้ายน้องไปแล้ว โอ้ ใส่หลายลีครับนะ เต็มบล็อกเลยครับ ยาง 8.25 R16 เอาแต่งรอครับ แต่งรอ ช่วงล่างไบแท็ก 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 2 ตัวครับ การ์ดข้างละตัว เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยสองแฉกครับ กันล้อนำเมื่อถูกใช้งานไปนานๆนะ กันล้อนำอ้าครับ ก็จะมีเหล็กอยู่สองแฉก ส่วนบุ้งกี๋ก็เชื่อมนอกเชื่อมใน เสริมด้วยแผ่นเหล็กแล้วก็เหล็กสามแฉกครับ ที่ปลายอาร์มนะ บุ้งกี๋ 5 ฟันครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร อึ๊บ อึ๊บ โอ้ เอา มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ห้องเก๋งกว้างขวาง นอนปรับนอนได้ครับ มีระบบ GPS ติดตามรถไปทุกที่ครับนะ รถอยู่ที่ไหนรู้หมดครับนะ ชั่วโมงบินเท่าไหร่ จอดไว้ที่ไหน เครื่องยนต์เกิดปัญหาอะไร โชว์ที่ศูนย์ใหญ่หมดนะครับ งานรถนั้นสมัยก่อนเนี่ยรถจะถูกโจรกรรมกันนะ รถขุดนี่ ปัจจุบันนี่ยากพี่น้อง เพราะว่ามี GPS เกือบทุกค่ายอะ ทุกค่ายเลยเนาะ มีหมดแล้วครับ ทุกค่ายนะ แรงเจาะครับ แรงเจาะแข็ง ก็ต่ำสุดนี่ 143 ครับนะ กิโลนิวตัน สูงสุดก็อัดถึง 157 นะครับ กิโลนิวตัน เครื่องยนต์ก็ 155 พลังม้าก็เหลือเฟือพี่น้อง สำหรับเจ้าฮีโน่ เชื้อเพลิงแบกได้ถึง 320 ลิตรครับ ถังบักเอฟเลยพี่น้อง ส่วนไฮดรอลิกก็ 140 ลิตรครับ ส่วนการ PM ซื้อรถปัจจุบันนะครับ ก็น่าจะ 7,000 ชั่วโมง PM ดูแลหลังการขายเปลี่ยนถ่ายของเหลว ทุกๆ 500 ชั่วโมงครับนะ ประมาณนี้ ดูแลโดยช่างจากอาริยะนะครับ อาริยะอิควิปเมนต์ เมื่อถึงกำหนดเขาจะมาเอง ยืดสุดบูมนะครับ บูมอาร์มบุ้งกี๋นี่ ยืดสุดนี่ 10 เมตรพี่น้อง นี่สดมากเลย ที่จริงก็อาจจะเปื้อนปูนหน่อย แอร์เย็น เครื่องเสียงเพราะ ระบบที่ชาร์จมือถือ ที่วางแก้วมีหมดนะครับ ทำงานในห้องแอร์เลย คนขับรถขุดก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ โอ้ ก็เงินดีดีเนาะ เงินดีพี่น้อง เงินดีนะครับ วันละ 500 วันละ 600 วันละ 700 วันละ 800 ถ้าเงินเดือนก็ 20,000 หรือ 18,000 15,000 ขึ้นนะครับ ทำงานในห้องแอร์ แล้วแต่ถ้าโซนภาคตะวันออกเนี่ย โอ้ จ้างกันเป็นชั่วโมงครับนะ ขับชั่วโมงละ 100 ถึง 200 นะพี่น้อง ค่าคนขับนะ ถือว่ารายได้ดี ตลาดก็ยังมีความต้องการเหมือนกันครับ ไม่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะ ถ้าท่านบางท่านไปขับรถขุดที่ต่างประเทศเงินเดือนเป็นแสนนะพี่น้องนะ ก็เล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ถ้าต้องการรถขุดที่ประหยัดนะครับ ประหยัดเชื้อเพลิง อะไหล่หาง่าย เป็นรถตลาดก็ โอ้ น่าจะหนีไม่พ้น kobelco นะครับนะ ดูแลโดยอาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย หรือว่าถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้ครับ การทำงานที่เพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่าจะโทรปรึกษาได้น้อง 0982723752 โอ้ โอ้ มีลั่นครับ มีลั่น ไม่เป็นไร <laughs> โซ่ยังเต็มอยู่ครับ โซ่ยังเต็มอยู่ ครับ 140 กระโดดไปเป็นรุ่น 11 แล้วนะครับ 140 LC รุ่น 11 ก็ใช้ 4JJ K7B เนปเจสโก้อะไร ก็ได้รับความนิยมมากครับ โอ้ โซนบุรีรัมย์นี่มีกันประมาณ ถ้า 100 ซีนี่ โอ้ ท่านนั่งนับ ท่านนับทุกอำเภอนี่ ไม่ต่ำกว่า 30 คันนะน้องนะครับ นับทุกอำเภอหมายถึงว่าทั้งจังหวัดเลยนะ ไม่ต่ำกว่า ถ้านับระดับ 200 ด้วยก็นู่นแหละครับ ไม่ต่ำกว่า 50 คันสำหรับบุรีรัมย์จังหวัดเดียวครับ ก็ประมาณนี้น้อง แต่ถ้าท่านสนใจที่จะทำธุรกิจดินก็ปรึกษาได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้อง ถ้าท่านไม่ถนัดนะ ท่านต้องคิด ทุกอาชีพมีความเสี่ยงพี่น้อง ต้องคิดก่อน คิดก่อนทำ อย่าทำก่อนคิด ศึกษาดีๆ ว่าท่านนะถนัดแบบไหน แต่ทีมงาน ท.เจริญทรัพย์นี่ โอ้ จัดเต็มน้อง เล่นมาสามคันนะ แกะมานี่ นี่เพิ่งแกะมาครับนะ แกะมาได้ประมาณยังไม่ถึง 30 วันนะ น่าจะเบียดๆ น้อง ประมาณ 1 เดือน เอา เวลาหมด หมดเวลาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ